สุดแรงเกิด EP นี้ขอเสนอ 5 อันดับซีนละครไทยที่ดูแล้วขัดใจ ไหน ๆ เราก็ work from home อยู่กับบ้านเพื่อรักษา Social distancing เราจึงได้มีโอกาสขุดดูละครเก่าๆ จึงเป็นที่มาของสุดแรงเกิด EP นี้ อันดับที่ 1 ซีนนางเอกปลอมเป็นผู้ชาย เจ้าฮะ ละครแนวนางเอกปลอมตัวเป็นผู้ชายเพื่อเข้าไปสืบค้นความจริงบางอย่าง ในตระกูลใหญ่แค่เติมหนวด ตัดผมสั้น ใส่เสื้อเชิ้ตก็ดูเป็นผู้ชายแล้ว โอ้ ไม่มีใครจำได้จริง ๆ หรือเนี่ย อันดับที่ 2 ซีนสั่งเสียรักเธอ ฉากสั่งลาก่อนตาย ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็ยังต้องมี ถือเป็นอีกฉากที่คนดูต่างคิดในใจ ว่าทำไมทำไมไม่รีบเรียกรถพยาบาลครับ อันดับที่ 3 ซีนสะดุดแล้ว spark มันจะต้องมีฉากที่ตัวละครเดินก้มหน้าก้มตา และไปชนเข้าอีกฝ่ายหนึ่งแบบไม่ตั้งใจ บางรายก็อาจจะล้มทับกัน จากนั้นทั้งคู่ก็สบตากัน ปิ๊งปิ๊งเอ๊ะ นี่มันคือความรู้สึกอะไรกันคะ อันดับที่ 4 ซีนตัวประกัน ในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวาน ที่พระเอกนางเอกกำลังซ่อนตัวจากผู้ร้าย ในสถานที่ท็อปฮิตอย่างโกดังร้าง มักจะต้องเกิดเหตุให้ผู้ร้ายจับตัวได้ เพราะทำของตก อันดับที่ 5 ซีนปืนลั่น เมื่อไรก็ตามถ้ามีการแย่งปืนเป็นอันรู้กัน ว่ามันจะต้องลั่น ตัดภาพเข้าหน้าพระเอกที ตัวร้ายที และตัดเข้าโฆษณา อ่ะ นั่นไง กลัวละ นี่สินะ ละครไทย <laughs> ฮิฮิฮิ